ผมช่างนัทครับจาก Nippon Office Automation Thailand นะครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการนำกระดาษออกนะครับ กระดาษที่ติดในตัวเครื่องนะครับ หน้าจอของยี่ห้อ SHARP มันจะบอกวิธีนะครับว่ามันติดอยู่ตรงไหนนะครับกรณีนี้คือจะติดอยู่ในตัวเครื่องนะครับ ถ้าติดอยู่ในตัวเครื่องในลักษณะแบบนี้ให้เราเปิดทางด้านข้างเครื่องออกนะครับ จะมีสลักสีดำตรงนี้นะฮะแล้วก็เปิดออกได้เลย เราจะเจอกระดาษที่ติดอยู่ตรงนี้ พอจะมองเห็นไหมครับ กรณีติดแบบนี้มันจะติดอยู่ 2 ช่วงก็คือช่วงแรกของ Register แล้วก็ Fuser นะครับ ให้เราทำการโยกตัวสีเขียวตรงนี้นะครับ ตัวสีเขียวตรงนี้จะเป็นสัญลักษณ์แก้ไขของยี่ห้อ SHARP นะครับ ก็ทำการโยกตัวสีเขียวตรงนี้ออกมาเลย ให้กระดาษเคลื่อนที่ออกมาแบบนี้นะครับ เราโยกให้หลุดเลย กระดาษจะหลุดออกมาแบบนี้ในช่วงล่างครับ ช่วงบนมันจะติดอยู่ใน fuser ด้วยในลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็น fuser ทำความร้อนนะครับรบกวนลูกค้าระวังความร้อนจาก fuser นิดนึงนะครับ ถ้าติดอยู่ตรงนี้นะครับ ให้หมุนตัวเฟืองสีเขียวทางด้านนี้นะครับ หมุนขึ้นนะครับ เราดันขึ้นอย่างเดียว ในลักษณะแบบนี้ กระดาษจะค่อยๆเคลื่อนตัวออกมาจากตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับโอเคลักษณะนี้ให้เราหมุนจนกว่ากระดาษจะหลุดออกจากตัวเครื่องเลยนะครับ เราหมุนไปเลยหมุนไปเรื่อยๆ กระดาษติดนี่แนะนำเป็นวิธีดึงจะให้เป็นวิธีสุดท้ายนะครับ ให้เราแก้ไขตามความถูกต้องของตัวเครื่องก่อนนะฮะกระดาษอันนี้กระดาษหลุดออกมาแล้วครับในลักษณะแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราตรวจเช็คตรงนี้ปุ๊บไม่มีกระดาษแผ่นอื่นๆติดอยู่แล้วนะครับ เราก็ปิดเทด้านข้างตรงนี้ได้เลยปึ๊บเห็นไหมครับตัวเครื่องก็จะกลับมาใช้งานได้ตามปกตินะครับโอเคครับ ก็แก้ไขกระดาษติดก็จะมีประมาณนี้นะครับผม